เป็นฟุตบอล9คนนะครับในส่วนของ VIP ของทั้งสองทีม ก็จะกำลังจะลงสู่สนามในฟุตบอลคู่พิเศษก่อนคู่ชิงชนะเลิศ ในรุ่นประชาชนชายทั่วไป7คนนะครับ ครับต่อจากนี้ท่านก็จะรับชมการแข่งขันในฟุตบอลคู่พิเศษนะครับ ระหว่าง VIP ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ พบกับ VIP เทศบาลตำบลกำแพงขอเสียงปรบมือให้กับคู่ VIP นัดพิเศษทั้งสองทีมครับ การแข่งขันจะเป็นฟุตบอล9คนนะครับเป็นฟุตบอล9คนรวมผู้รักษาประตู ในส่วนของ VIP จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มาในเสื้อสีเหลืองนะครับ ส่วน VIP เทศบาลตำบลกำแพงมาในเสื้อชุดสีน้ำเงินกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำ ทาง VIP ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็นำมาโดยท่านนิวัฒน์น้อยผางนะครับ อดีต รอง อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นอดีตนายอำเภออุทุมพรพิสัยพร้อมด้วยท่านประสินทาสิรินะครับนายอำเภออุทุมพรพิสัย จะพบกับทาง VIP ของเทศบาลตำบลกำแพงวันนี้นำมาโดยท่านปิสิทธิ์ศิลาเลือดเดชกุลนะครับประธานชมรมฟุตบอลเทศบาล แล้วก็ในส่วนของหัวหน้า ทางเทศบาลกำแพงก็เปรียบครับมี10คนครับออกด้วยนะครับ1คนครับ เป็นเจ้าภาพยังก็เปรียบก็อีก เป็นฟุตบอล9คนนะครับไม่ใช่10คน9คนนะรวม ผู้รักษาประตูครับ ไม่ใช่นักเตะ9คน
โอ้ยเอา3 9เว้ยเอา3 9 เว้ยเอา3
เปลี่ยนกันออกอีก
9 เว้ย
เป็นเจ้าภาพก็ยังมาเปรียบก็อีกเนาะ4 8 9เอาโอเคครับทาง VIP ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษเริ่มต้นเขี่ยลูกก่อนนะครับตอนนี้ลูกอยู่ทางฝั่งซ้ายหมายเลข15มาที่หมายเลข13หมายเลข13ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปทางฝั่งซ้ายหมายเลข19คืนมาที่หมายเลข17ยังต่อบอลกันไปมาอยู่นะครับทางท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษเทศบาลกำแพงก็ยังไม่มีใครวิ่งครับกลัวหมดแรง อันนี้มาอยู่ที่ฝั่งขวาหมายเลข15ท้องถิ่นจังหวัด อยู่ที่หมายเลข17นะครับ ตอนนี้เทศบาลกำแพงยังไล่บอลอยู่ยังไม่ได้บอลเลยนะครับตั้งแต่เปิดมา อยู่ที่หมายเลข15 มาที่หมายเลข13ตัดบอลได้แล้วครับลูกอยู่ที่ทีมหมายเลข15ของเทศบาลกำแพงมาที่หมายเลข14มาที่ดื้อหมายเลข20หมายเลข20ดื้อได้บอลไปที่หมายเลข15ดีหมายเลข15คืนมาที่หมายเลข20ดื้อไปที่หมายเลข15เล่นกันอยู่2คนนะ ดีมตัดไปด้านหลังนะครับ บอลมาถึงผู้รักษาประตูหมายเลข25ป๊อกไปเบาๆให้หมายเลข44หมายเลข4ไปที่ฝั่งขวา ให้บัวลอย มาที่หัวใหญ่ส่งไปตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษจับบอลได้หมายเลข7ไปที่หมายเลข13หมายเลข13มองหาเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งอ้าวฟาว เตะบอลนะครับไม่ใช่เตะขา ฟาวครับไปเข้าด้านหลัง VIP ของจังหวัดศรีเกษท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษจะได้ลูกเตะฟรีคิกจากหมายเลข17หมายเลข17ท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษโยนไปหน้าประตูเอาผ่านไปหน้าประตูอ้าวเข้าประตูไปเลยครับโดยหมายเลข17ของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ ครับไม่เป็นไรครับเจ้าภาพก็ต้องอ่อยให้ทีมเยือนหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาคืนนะคงจะยากรองประธานพิสิทธิ์นำลูกมาเคลียร์ลูกใหม่มาให้ดื้อหมายเลข20ไปที่หมายเลข44หัวใหญ่ไปที่ฝั่งขวาหัวหน้าหมูไม่ผู้เล่นไม่มีหมายเลขนะครับ มาที่หมายเลข26มาที่17 17มา20ฝั่งซ้ายหมายเลข17ดื้อเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วอย่าล้มนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงไปกว่าลูกบอลมันจะโตฮะมาที่หมายเลข33ไปให้ดีหมายเลข15ดีหมายเลข15มองแล้วส่งไปตรงกลางให้หมายเลข44หมายเลข44หัวใหญ่ได้บอลยังไม่ส่งส่งไปข้างหน้าส่งให้ใครก็ไม่รู้ฮะ อย่างนี้ฮะ ส่งไปไม่เห็นคนนะฮะส่งบอลออกหลังประตูไปเลย ทางท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษเอา โยนยาวมาผู้รักษาประตูเทศบาลกำแพงจับลูกได้เวียงไปทางฝั่งขวาหัวหน้าหมูจับลูกอยู่ไหมเอายังอยู่แต่ว่าโดนตัดไปได้ในหมายเลข12ทางท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษยังได้บอลอยู่มาที่หมายเลข13หมายเลข13ส่งมาวางให้หมายเลข17หมายเลข17เซนเตอร์ของท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษโบนยาวไปทางฝั่งซ้ายเอายังจับบอลได้อยู่หมายเลข12ยกบอลมาที่แบ็กซ้ายหมายเลข19ฮะ ยกมาตรงกลางหมายเลข13ไปที่หมายเลข22หมายเลข22ส่งบอลไปคืนหลังไปให้หมายเลข12หมายเลข12ยังไม่ส่ง ทางเทศบาลก็ไม่ไล่นะครับเพราะไม่มีแรงมาแล้วครับเอาไม่ผ่านครับมาที่หมายเลข33ให้หัวหน้าหมูหัวหน้าหมูมาที่หมายเลข19หมายเลข19อภิสิทธิ์ไปที่หมายเลข14หัวใหญ่หัวใหญ่ได้บอลไปให้จะส่งให้หัวหน้าหมูไม่ผ่านนะครับทางท้องถิ่นจังหวัดศรีเกษมาที่บอลกลางสนามยังแย่งบอลกันอยู่บอลมาอยู่ทางมาจังหวัดศรีเกษส่งไปด้านหน้าให้หมายเลข1ยิงครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู นายหมายเลข17ได้บอลมาที่บัวลอยปล่อยให้หัวใหญ่เอาไม่มีใครเล่นครับไม่กรรมการไม่ได้เป่าแล้วโอ้ยเล่นบอลเนาะหมายเลข14ให้มาที่หมายเลข19หมายเลข19รองพิสิทธิ์ได้บอลแล้วยังเลี้ยงอยู่มาที่ดื้อหมายเลข20หมายเลข10ต่อบอลไปไม่มีผู้เล่นเทศบาลกำแพงจังหวัดท้องถิ่นสกัดบอลออกมามาเข้าเท้าดีหมายเลข15ส่งบอลย้อนหลังมาที่หมายเลข17ให้นาย หมายเลข17ได้บอลยังไม่ส่ง มาที่ดีหมายเลข15ดีหมายเลข15เคาะบอลไปด้านหน้าจะให้ดื้อหมายเลข20ไม่ผ่านท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษมาที่หมายเลข1หมายเลข1ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษได้บอล สอกเส้นมาที่หมายเลข12ดูหน่อยเทศบาลกำแพงดูการเล่นบอลของเขา เขาตอกส้นได้เอาแฮนด์บอลหรือเปล่า เห็นชัดครับว่าแฮนด์บอล ไม่ได้เข้าข้างทางท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าบอกกรรมการว่าแฮนด์บอล ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษจะได้ลูกฟรีคิกบริเวณหน้าประตูหวังผลได้เลยนะครับลูกนี้ จะตั้งกำแพงกี่คนครับตั้งเลยฮะ เอาใครไม่กลัวเจ็บก็ไปตั้งกำแพงครับใครไม่กลัวเจ็บ ห้ามกำข้างล่างนะครับ กันได้แต่ข้างบน กันหน้าครับอย่ากันข้างล่างเอาส่งบอลมาเบาส่งเข้าประตูไปอีกแล้ว หมายเลข13ครับ การันกรโลนุชนะครับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคำผานะครับ ส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายให้ท้องถิ่นเดี๋ยวจะตามไม่ทัน บอลเขี่ยลูกเริ่มเล่นใหม่ครับทางเทศบาลกำแพงมาที่ดีหมายเลข15ยังไม่ส่งครับส่งคืนมาที่หมายเลข20หมายเลข20ส่งให้หมายเลข19หมายเลข19กันบอลอยู่ยังแย่งบอลได้อยู่บอลอยู่ที่รองพิสิทธิ์รองพิสิทธิ์ได้บอลเลี้ยงบอลหลบไปส่งให้ดีหมายเลข15ดีหมายเลข15โยนบอลเข้าไปกลางสนามให้หมูหัวหน้าหมูได้บอลแล้วจับบอลไม่อยู่ ไปเอากาวตาช้างมาติดขาหน่อยนะครับ จับหน้าหมูส่งมาสั้นๆให้หมายเลข33เนตหมายเลข33ได้บอลส่งมาที่หมายเลข26หมายเลข16บัวลอยส่งไปที่หมายเลข33เอาได้บอลส่งไปข้างหน้าหัวหน้าหมูหัวหน้าหมูได้บอลแล้วส่งมาด้านหน้าประตูหมายเลข20ยิงหนึ่งที บอลมายังอยู่ในเท้าของหมายเลข19รองพิสิทธิ์ส่งบอลมาตรงกลางให้หมายเลข14หมายเลข4ยิงแต่ว่าโดนสกัดออกมาทางของจังหวัดศรีสะเกษได้บอลหมายเลข22ส่งมาหมายเลข1ไม่ผ่านผู้เล่นเอานายหมายเลข17ของกำแพงได้บอลส่งมาที่หมายเลข15ไม่ผ่านครับผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ ดีหมายเลข15ทุ่มมาให้ดื้อหมายเลข20ส่งมาให้เนตหมายเลข33ส่งไปตรงกลางให้หมายเลข44หัวใหญ่ส่งไปทางขวาให้บัวลอยบัวลอยโอ้ยโดนหลอก ทางท้องถิ่นจังหวัด เลย บอลดูลข้างไปท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษได้บอลอีกครั้งหนึ่ง ส่งบอลไปทางด้านหลังตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข17หมายเลข17ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษมองหาเพื่อนอยู่ยังไม่ส่ง ส่งไปด้านหน้าให้หมายเลข12หมายเลข12ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษได้บอลเล่าจะส่งไปด้านหน้าแต่ว่าโดนตัดได้ โดยนายหมายเลข17บริเวณกลางสนามนะครับ ยังแย่งบอลกันอยู่อันนี้หมายเลข33ได้บอลส่งคืนหลังมาให้หมายเลข17หมายเลข17นาย มองหาเพื่อนส่งให้ผู้รักษาประตูเพื่อนไม่วิ่งเลยนะครับตอนนี้เดินอย่างเดียวไม่รู้จะส่งให้ใคร หมายเลข6ได้บอลส่งมาให้หมายเลข33เนี่ยหมายเลข3โยนไปข้างหน้าหัวหน้าหมูยิงนั่นดิโอ้โหไปหัดยิงมาใหม่นะครับหัวหน้าหมูไปซ้อมยิงมาใหม่ เมื่อกี้ยิงนกตกตายมา3ตัว ตอนนี้ได้ที่หมายเลข55ส่งบอลออกข้างสนามไปได้บอลทุ่มบอลให้หมายเลข33ส่งบอลหมายเลข44คืนมาหมายเลข33ส่งบอลขึ้นหน้าไปหัวหน้าหมู ไม่วิ่งครับ บอลอยู่ที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข17หมายเลข17ได้บอลส่งไปทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายส่งให้หมายเลข12ทางท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษขึ้นหลังมา ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข17ทางท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษได้บอลอยู่บอลอยู่ที่หมายเลข17โยนยาวขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นเทศบาลกำแพงตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข33ส่งบอลมาสั้นๆให้ดื้อหมายเลข20ส่งคืนไปหมายเลข44หมายเลข14ส่งไปหมายเลข19ชิปบอลไม่ให้หมู หมูจับบอลได้ คืนมาด้านหลังให้บัวลอยบัวลอยส่งมาหมายเลข44หมายเลข4ส่งให้หัวหน้าหมูอ้าว โอ้โหเกือบสกัดเข้าประตูตัวเองนะครับแต่ว่าบอลหลุดออกข้างสนามดีหมายเลข15จะส่งบอลเข้าสนามในคอร์เนอร์นะครับทางฝั่งทิศเหนือโยนบอลเข้าไปตรงกลางโอ้โหไม่ผ่าน แต่ว่าผู้เล่นเทศบาลกำแพงยังได้บอลอยู่หมายเลข14หัวใหญ่ยังหลอกล่อไปมาอยู่หลบได้ส่งมาตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข17ท้องถิ่นจังหวัดมาที่หมายเลข1หมายเลข1ท้องถิ่นจังหวัดไปที่ฝั่งซ้ายหมายเลข15ไปที่หมายเลข22ดูนะครับดูเขาเล่นเทศบาลกำแพงดูเขาเล่นเป็นตัวอย่าง บอลออกข้างสนามหมายเลข17จะทุ่มบอล นายหมายเลข17ได้บอลยังไม่ทุ่มทุ่มไม่ผู้รักษาประตูเพราะไม่เห็นเพื่อน เพื่อนไม่ยอมวิ่งรับบอลนะครับ ผู้รักษาประตูโยนยาวขึ้นมาให้หัวหน้าหมูจับบอลได้ จับบอลได้อยู่ ยังไม่ส่งยังไม่ส่งเอาส่งไม่ทีหมายเลข15ยิงไหมยิงไหมไม่ยิง ยังไม่ยิงส่งขึ้นมาหลังตอนนี้บอลอยู่ที่รองพิเศษรองพิเศษยิงนั่นดี แต่ว่าลูกแป๊กครับ โดนไม่เต็มเท้าตอนนี้บอลอยู่ที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษอยู่หมายเลข12ยังต่อบอลไปมาครับ กับหมายเลข19มาที่หมายเลข22โดนสกัดบอลออกข้างแต่ทัดบอลออกนะครับเทศบาลกำแพงจะได้ทุ่ม โดยหมายเลข26ทุ่มหมายเลข44คืนมาหมายเลข33มาที่หมายเลข19หมายเลข19ส่งมาที่หมายเลข15หมายเลข15คืนมาหมายเลข99 19จะส่งบอลเข้ากลางไม่ผ่านผู้เล่นของท้องถิ่นจังหวัด ทางกำแพงได้ทุ่มนะครับ กำแพงทุ่มบอลเข้ามาโดยหมายเลข15ทุ่มไปที่หมายเลข20ส่งให้ดีหมายเลข15มองหาเพื่อนตรงกลางส่งบอลยาวมาไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัด แต่ว่าบอลยังอยู่หมายเลข20ส่งคืนมาให้ท้องถิ่นจังหวัดเลยหมายเลข20ไม่ต้องเอาใจก็ได้นะครับไม่ต้องส่งบอลให้ขนาดนั้นก็ได้ เอาตอนนี้ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษขึ้นมาแล้วที่หมายเลข12หมายเลข12ได้บอลลากขึ้นมายิงนั่นเองครับโอ้โหบอลโดนทัดบอลออกไปนะครับ ทัด2หมายเลข12ท้องถิ่นจังหวัดโยนบอลยาวเข้ามา โดนหมายเลข17สกัดบอลออกหลังประตูทางท้องถิ่น โดยหมายเลข1ในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษโยนบอลมาหน้าประตูไม่ผ่านผู้เล่นเทศบาลแต่ไม่มีผู้เล่นเทศบาลเลยนะครับตอนนี้บอลอยู่ สกัด เทศบาลสกัดได้นะครับโดยหมายเลข33โยนไปหัวหน้าหมูทางฝั่งขวาหัวหน้าหมู speed แล้วครับ speed แล้ว speed แล้วโยนมาตรงกลางสนาม ไม่มีใครครับบอลมาอยู่ที่ทีมหมายเลข15ทีมส่งมาตรงกลางหมายเลข14อาจจะสเกตอะไรเพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข17ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษสกัดบอลได้ ส่งบอลมาที่ฝั่งซ้ายหมายเลข12เพื่อนยกมือเอาบอลแล้วครับแต่ว่ายังไม่ส่ง ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข12อาจจะส่งให้เพื่อนแต่ว่าบอลยังมีอยู่ที่หมายเลข13ทางท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษคลึงบอลไปมาอยู่ส่งมาที่ฝั่งขวาให้หมายเลข15หมายเลข15ได้บอลโยนบอลไปกลางสนามให้หมายเลข12ยิงนั่นดีบอลหมายเลข12ชนเสาครับไม่เข้านะครับเกือบไปแล้วนะฮะ ลูกนี้ยิงอย่างสวยออกหลังสนามไป โดนเสาประตูนะครับ บล็อกผู้รักษาประตูเทศบาลกำแพงโยนยาวไปหัวหน้าหมู โดนหัวผู้เล่นของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษอาจจะช้าๆนิดนึงนะครับเป็นการสโลว์เล่นนะครับ ของผู้เล่นทั้งสองทีม ตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข15ทีมหมายเลข15คือมาหมายเลข14ยิงนั่นเองครับ โอ้ยบอลข้ามออกประตูออกไป ฟุตบอลคู่นี้อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นคู่ VIP เอาเปลี่ยนตัวครับท่านนายกมาแล้ว ท่านนายกมาแล้วนะครับเอาเปลี่ยนตัวออกมาเลยหนึ่งคน ท่านนายกจะลงสนามแล้ว ตอนนี้บอลยังอยู่ในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข1ได้บอลทางฝั่งขวา หมายเลข1โยนบอลไปตรงกลางสนามไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข33เนตหมายเลข33ได้บอล ยกบอลไปที่ฝั่งขวาฝั่งขวาหมายเลข19โยนมาตรงกลางสนามไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดหมายเลข15ได้บอลโยนบอลยาวขึ้นมาหมายเลข1จับบอลได้เอา ยังแย่งบอลกันอยู่ปล่อยนะครับดื้อห้ามเตะขานะครับเตะบอลนะครับไม่อย่าไปเตะขา เอาตอนนี้บอลอยู่ที่ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข17หมายเลข17ได้บอลยังครึ่งบอลไปมาหลบไปมาอยู่ส่งบอลไปที่ฝั่งซ้ายหมายเลข12หมายเลข12จะโยนไม่โยนหลบผู้เล่นของเทศบาลกำแพงไป3คนโอ้โหหมายเลข12คล่องมากส่งมาหมายเลข22โอ้โหส่งแรงไปหน่อยหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับตอนนี้ VIP ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษก็พึงสังวรสังขารนะครับ ว่าเล่นได้เล่นไม่ได้เอาตอนนี้ บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข12ทาง VIP ท้องถิ่นนะครับมาที่หมายเลข19อยู่ที่หมายเลข17เซนเตอร์ไปที่แบ็คขวาหมายเลข13หมายเลขโซนเพชรนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7ท่านนิวัฒน์น้อยผางได้บอลยิงนะนี่ครับโอ้โหแรงยังดีอยู่นะครับท่าน แรงยังดีอยู่ยิงบอลออกข้ามประตูไป ผู้เล่นอยู่ที่9หมายเลข39 9หมายเลข39เขี่ยบอลให้หมายเลข19หมายเลข19ลองตีได้บอล บอลเบาไปที่หมายเลข44ยกบอลไปด้านหน้าไม่ผ่านผู้เล่นตอนนี้บอลอยู่ที่ท่านนายกอำเภอหมายเลข2เอาส่งให้หมายเลข44เทศบาล จะส่งไปให้เพื่อนไม่วิ่งแล้วครับ ตอนนี้หมดแรงแล้ว ไม่ต้องส่งให้วิ่งนะครับส่งตรงตัวนะครับห้ามส่งให้วิ่ง บอลอยู่ที่ฝั่งขวาตอนนี้อยู่ที่หมายเลข17เซนเตอร์ของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข17ส่งให้หมายเลข13แบ็คขวาหมายเลข3ไปธนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7ธนิวัฒน์น้อยผางยังมองยังเลี้ยงบอลอยู่ไม่มีใครเข้าก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับท่านเลี้ยงจนกว่าลูกบอลจะโตเอาตอนนี้อยู่ที่ธนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7โยนมาตรงกลางประตูเดี๋ยวหมายเลข2เลยประสินยิงนั่นดิ โอ้ยไม่ตรงประตูครับเสียดายครับถ้าตรงประตูเข้าไปแล้วครับท่าน ไม่ต้องห่วงครับประตูของเราปล่อยแน่นอนถ้าท่านยิง บอลธนิวัฒน์นะครับส่งมาที่หมายเลข1หมายเลข1ส่งมาที่ธนิวัฒน์หมายเลข7หมายเลข7ท้องถิ่นจังหวัด อยู่ที่ฝั่งขวาธนิวัฒน์มองว่าเขาไปส่งมาตรงกลางจะส่งให้ท่านประสินนะครับ แต่ว่าตอนนี้บอลอยู่ที่9หมายเลข39 9มองบอลแล้วแล้วก็ล้มลงไปทันทีอ้าวยังไม่ล้มฮะยังเลี้ยงบอลอยู่ยังเลี้ยงบอลอยู่โยนมาไปตรงกลาง บอลไปถึงที่หมายเลข15เข้าใจส่งละ9อาจจะส่งให้หมายเลข19ไม่ผ่านนะครับผู้เล่นของท้องถิ่นจังหวัดตัดบอลได้มาที่ธนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7ธนิวัฒน์ได้บอลธนิวัฒน์ยังเลี้ยงอยู่ธนิวัฒน์ยิงนั่นทีไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ดื้อตัดบอลได้อยู่ที่หมายเลข33มาที่หมายเลข39หมายเลข39มองแล้วจะส่งให้ท่านนายกจะส่งให้ท่านนายกอ้าวไม่ผ่านส่งมาถึงหมายเลข19ตียิงทันทีครับลองตีบอลออกข้างประตูไปนิดเดียวครับเขี่ยได้บอลเขี่ยบอลไปทางแบ็คขวาหมายเลข13ส่งบอลมาทางด้านหน้าให้หมายเลข7ท่านนิวัฒน์ส่งบอลมาตรงกลางสนามไม่ผ่านท่านนายกบอลยังติดอยู่ที่บอลอยู่ที่ท่านนิวัฒน์ท่านนิวัฒน์ส่งให้ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอจับบอลไม่อยู่ครับหมายเลข14ได้บอลส่งมาที่รองตีหมายเลข19มาขึ้นหมายเลข14หมายเลข44มาที่หมายเลข37เอาไปที่หมายเลข17ครับตัดบอลได้มาอยู่ที่หมายเลข12หมายเลข12น้องยิงวัดยิงนั่นเองครับข้ามคานออกไป ขออยู่ในช่วงครึ่งหลัง15นาทีสุดท้ายแล้วบอลยังตามอยู่2-0อยู่ที่หมายเลข44ท่านนายกเปลี่ยนออกมาแล้วท่านนายกรีบเปลี่ยนออกมาจังเลยนะครับ ครับตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข22ท้องถิ่นจังหวัด มาที่หมายเลข1หมายเลข1ส่งไปที่หมายเลข7ท่านนิวัฒน์น้อยผางท่านนิวัฒน์น้อยผางได้บอลยังเลี้ยงบอลอยู่ที่มุมธงทางฝั่งทิศใต้โยนบอลตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นเทศบาลกำแพงมาที่หมายเลข15ที่มาที่44 44ยังไม่ส่ง44ยังเลี้ยงอยู่ส่งมาที่ฝั่งขวาหมายเลข37ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข17หมายเลข17ได้บอลคืนมาที่หมายเลข19หมายเลข19ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษยังคืนบอลไปมาอยู่ส่งไปที่แบ็คขวาหมายเลข13ตอนนี้แบ็คขวาหมายเลข13ได้บอลคืนมาที่หมายเลข17นี่อดีตทีมชาติเลยนะครับหมายเลข17นี่ รับรองว่าไม่ผ่านง่ายๆแน่นอนฮะ ถ้าไม่เก่งจริงรับรองไม่ผ่านแน่นอนตอนนี้ยังแย่งบอลกันอยู่อ้าวทีมแย่งบอลได้ ส่งมาตรงกลางหมายเลข14ยิงไม่ยิงจะส่งให้หมายเลข19โอ้ไม่รู้กันครับ บอลไปถึงมือผู้รักษาประตู เพียงบอลไปให้ท่านนิวัฒน์น้อยผางท่านนิวัฒน์ได้บอลส่งมาตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข33เทศบาลกำแพงส่งมาที่หมายเลข37หมายเลข37ยิงนั่นเองครับไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูง่ายๆครับสังเกตตัวรักษาผู้รักษาประตูนะครับ ท่านยืนอยู่เฉยๆก็ครึ่งประตูไปแล้ว รับรองไม่มีผ่านท่านง่ายๆแน่นอนตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข13ส่งมาที่หมายเลข1ขอบอลไปที่หมายเลข19ดูไว้ฮะการขอบอลอาจจะส่งให้หมายเลข22ชมยังไม่ขาดปากเลยบอลหลุดออกข้างสนามไปเทศบาลกำแพงจะได้เป็นผู้ทุ่มเหนือหัวนะก้าวโอเคแบบนั้นแหละ ไปที่หมายเลข33เนี่ยหมายเลข33ไม่ส่งอาจจะส่งโดนสกัดบอลแต่ว่าบอลมาที่หมายเลข37ส่งมาให้ที่หมายเลข19สวยงามครับหมายเลข19ส่งไปที่หมายเลข14หมายเลข14เย้งเงินเดียวครับ ไม่ผ่านผู้รักษาประตูเราง่ายๆฮะบอกแล้วฮะยืนอยู่เฉยๆก็ครึ่งประตูไปแล้วรับรองไม่มีผ่านง่ายๆแน่นอนตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข7ธนิวัฒน์โยนบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข20ตอนนี้อยู่ที่ท่านประสินท่านประสินส่งบอลยาวไป แรงเกินไปครับลูกหลุดออกหลังประตูไปทางเทศบาลกำแพงจะได้เป็นฝ่ายลูกตั้งเตะจากประตูตัวนำบอลมาตั้งแล้ว มองหาผู้เล่นเทศบาลกำแพงไม่มีคนว่างเลยโยนยาวมาไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดอยู่ที่หมายเลข19ตอนนี้บอลอยู่ที่รองตีรองตีไปให้เดิมดิมได้บอลแล้วดิมยังหลบอยู่ยังไม่ส่งส่งมาคืนบีหมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้มาส่งมาที่นี้หมายเลข33โยนบอลยาวมาไม่ผ่านผู้เล่นของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษอีกอยู่ที่หมายเลข22หมายเลข22ส่งไปกลางสนามให้หมายเลข19หมายเลข19ส่งไปสันนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7ส่งบอลไปด้านในนายประสินไม่ผ่านผู้เล่นของกำแพงหมายเลข33เน็ตหมายเลข33มาที่หมายเลข44เขี่ยบอลมาให้หมายเน็ตหมายเลข33ได้บอลเน็ตหมายเลข33ได้บอลส่งไป ส่งมาไม่ผ่านยังเลี้ยงส่งไปส่งมาโยนบอลไปกลางสนามบีพักอกได้จะให้น้องดื่ม บอลหลุดออกหลังประตูไป ผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนำลูกมาตั้งเตะใหม่นะครับ มาซ่อมรักหลังคาให้ผู้บรรยายนะครับขี้นกหล่นลงมา ตอนนี้ที่หมายเลข7อยู่ที่นครศิลป์หมายเลข2ได้บอลแล้วอยู่ที่หมายเลข7โยนบอลมาให้หมายเลข22สวยงามยิงเลยดิ โอ้ยประตูปัดออกไปได้นะครับ ที่เหนือหมายเลข12เขี่ยบอลหมายเลข13หมายเลข13ได้บอลแล้วยกไปตรงกลางไม่ผ่านหมายเลข44เทศบาลได้บอลส่งมาที่หมายเลข19ได้บอลแล้วเลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียวโอ้ยไม่ผ่านหมายเลข17เสียดายมากครับหมายเลข17ของน้องนิจังหวัดศรีสะเกษมาที่หมายเลข12หมายเลขสวัสดีครับท่านผอหมายเลข12ส่งไปหมายเลข7ธันนิวัฒน์ได้บอลแล้วยิงนั่นเองครับโอ้ยผ่านไปหน้าประตูไปนิดเดียวครับท่านประสินชาร์จบอลไม่ทันนะครับ บอลหลุดออกหลังประตูไปทางประตูของเทศบาลกำแพงจะได้เตะจากประตูขึ้นยาวขึ้นมาให้ดีหมายเลข15เอาไม่ผ่านหมายเลข1ของท้องถิ่นจังหวัดหมายเลข17มาที่หมายเลข13มาที่หมายเลข1จะข้อบอลไม่ผ่านลองตีมันมาที่หมายเลข14ยิงนั่นที ผู้รักษาประตูรับได้ครับบอกไม่ต้องห่วงผู้รักษาประตูเรายืนเฉยๆก็ครึ่งประตูไปแล้ว ครับบอลหลุดออกข้างสนาม แน่นทุ่มให้หัวหน้าหมูหมูได้บอลอย่าเล่นแรงนะหมูจะเข้าท้องถิ่นจังหวัดไม่ได้นะฮะ บอลที่ทางปักหมายเลข37มาที่หัวหน้าหมูหัวหน้าหมูยิงนั่นเองครับ มันก็แกล้งยิงหลุดออกไปแบบนั้นแหละครับมันแน่ๆครับตอนนี้ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข1ได้บอล ไปที่ท่านนิวัฒน์น้อยผางหมายเลข7มาที่หมายเลข13หมายเลข13ยังไม่ส่งยังมองอยู่ยังไม่ส่งส่งมาที่ฝั่งซ้ายหมายเลข12ได้บอล หมายเลข12ทางท้องถิ่นจังหวัดได้บอลที่หมายเลข13หมายเลข13ยังไม่ส่งส่งให้ท่านนายอำเภอพระสินเขี่ยให้หมายเลข12โอ้โห ยิงหลุดออกข้างประตูไปอย่างน่าเสียดายครับ แล้วนะครับเหนื่อยออกมาพักก่อนนะครับ ไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษหมายเลข1ส่งมาที่หมายเลข13มาที่ท่านประสินหมายเลข2คือหมายเลข13ไปที่ท่านนิวัฒน์หมายเลข7ท่านนิวัฒน์ได้บอลโยนมาตรงกลางไม่ผ่านหมายเลข39 9ก็ไปปล่อยหน่อยนะครับได้ทุ่มบอลเข้ามา โดยหมายเลข13ที่เป็นท่านประสินหมายเลข2มาที่หมายเลข7ท่านนิวัฒน์โยนมาหน้าประตูให้หมายเลข12จับบอลได้บอลอยู่ที่นั่นนายอำเภอไม่ผ่านครับ ผู้เล่นเทศบาลกำแพงตัดบอลออกมาได้อยู่ที่หมายเลข44หมายเลข14ล็อกบอลลูกอยู่มาที่รองพิสิทธิ์หมายเลข19รองตีหมายเลข19ได้บอลยังไม่ส่งมาที่หัวหน้าหมูหัวหน้าหมูจะยิงข้ามคานอีกไหมว่าแล้วมันตั้งใจ บอกแล้วอย่าส่งให้มัน มันไม่กล้ายิง ผู้รักษาประตู ของท้องถิ่นจังหวัดส่งมาให้ที่หมายเลข12หมายเลข12คืนบอลมาที่หมายเลข17หมายเลข17ไปที่หมายเลข1ทางแบ็คขวาแบ็คขวาท้องถิ่นจังหวัดมาที่หมายเลข12ไม่ผ่านครับรองพิสิทธิ์ได้บอลรองตีได้บอลมาที่หมายเลข44หมายเลข14ยิงเองนะอย่าส่งหัวหน้าหมูหมายเลข19ได้บอลขึ้นมาครับแย่งบอลมาให้หัวหน้าแนนหมายเลข18หมายเลข18หัวหน้าแนนยอมลางานมาเพื่อเตะบอลโดยเฉพาะเลยนะครับส่งไปที่หมายเลข39หมายเลข39 9มองไกลแล้วโยนยาวไปให้ดื่มหมายเลข15ได้บอลมาคือหมายเลข44จะส่งให้บีไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดบียังได้บอลอยู่หมายเลข30มาที่หมายเลข44หมายเลข14มองแล้วไม่มีเพื่อนวิ่งส่งคืนหลังมาให้แนนหมายเลข18แนนหมายเลข18มาที่รองตีหมายเลข19รองตีมองแล้วจะส่องไหมไม่ส่องนะส่งมาให้เพื่อนกองกลาง บอลหลุดไปที่หมายเลข30คืนมาที่หมายเลข15ไปที่หมายเลข30จับบอลไม่อยู่ครับบอลหลุดออกหลังประตูไป ท้องถิ่นในบอลต้องกินให้อิ่มก่อนตัวจะได้ใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับเอาตอนนี้ทางทีมท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษได้บอลที่หมายเลข12ได้บอลแล้วเลี้ยงไปข้างหน้ายังไม่ส่งไปตรงกลางเอาไม่ผ่านผู้เล่นเทศบาลกำแพงหมายเลข39โอ้หลบบอลในหัวหน้าหมูอย่างสวยงามหัวหน้าหมูได้บอลไปทางฝั่งซ้ายให้ดีมดีมหมายเลข15ได้บอลมองหาเพื่อนแล้วยังไม่ส่งไม่มีคนวิ่งเลยมาที่สั้นๆมาที่ดื้อหมายเลข20ส่งไปที่หมู หมูยังได้บอลอยู่ยังครึงบอลไปมาส่งออกทางขวาให้รองตี รองตีส่งให้หมายเลข20ดื้อจะให้รองตีคืนไม่ผ่านผู้เล่นท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษที่หมายเลข15หมายเลข15ได้บอลส่งไปทางฝั่งขวาให้ท่านนิวัฒน์ทันไหมครับไม่ทันแล้วครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าอายุอานามเราก็เยอะกันแล้วนะครับ ท่านนิวัฒน์ก็ 60 กว่าแล้วนะครับ ก็ท่านวิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ ในการออกกำลังกายแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงอย่างท่านนะครับ ตอนนี้แนนได้บอลมาที่รองตี รองตีได้บอลยังไม่โยนยังเลี้ยงบอลอยู่ไม่ผ่านผู้เล่นของท้องถิ่นอำเภอ ไม่ต้องแกล้งล้มนะครับรองตีไม่ได้ฟาวล์นะครับ ตอนนี้บอลหลุดออกข้างสนามมาเทศบาลหมายเลข 18 ทุ่มมารองตีหมายเลข 19 รองตีได้บอลมองอยู่ฮะยังไม่ส่งยังเลี้ยงบอลไปมาส่งไปที่กองกลางใจดีหมายเลข 15 ได้บอลดีมหมายเลข 15 ส่งไปที่ทางฝั่งซ้ายส่งคืนย้อนหลังมาให้ดีม ดีมส่งมาที่หมายเลข 20 หมายเลข 20 จะส่งบอลไปข้างหน้าไม่ผ่านผู้เล่นทางท้องถิ่นจังหวัดอยู่ที่หมายเลข 17 เขี่ยบอลสั้นๆมาที่หมายเลข 4 ทางฝั่งซ้ายแบ็กซ้ายหมายเลข 4 ได้บอลแล้วแบ็กซ้ายหมายเลข 4 ส่งบอลไปที่ปีกขวาให้ธนิวัฒน์น้อยผาหมายเลข 7 ธนิวัฒน์ได้บอลธนิวัฒน์ยังไม่เปิดเปิดบอลย้อนหลังมาหมายเลข 12 ยิงทันทีเข้าประตูไปแล้วโกโก้โก้ หมายเลข 12 ได้บอลแล้วก็หมดการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง VIP ทั้งสองทีมนะครับ โดย VIP ของท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนำโดยท่านพศิน ทาศิรินะครับ ท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัย ท่านนิวัฒน์น้อยผาง อดีตรอง อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็ทางท้องถิ่นอำเภอทุกอำเภอนะครับ ทางหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดศรีสะเกษ และในส่วนของเทศบาลกำแพง ซึ่งนำโดยท่านสมพงษ์จิริวากรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงท่านพิสิทธิ์ศิลาเลือดเดชกุลรองประธานสภาเทศบาลตำบลกำแพง แล้วก็เป็นประธานชมรมฟุตบอลเทศบาลตำบลกำแพงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ